ที่หยุดกันไปนานนะครับวันนี้เรามาอยู่ในอักษรเดียวยังเป็นอาลิฟถึงยะทำความเข้าใจกับตัวอาลิฟก่อนตัวอาลิฟ ขีดยาวนะครับ การเรียกอักษรก็คืออาลิฟอาลิฟลามฟ้าอ่านว่าอาลิฟ ตัวของมันนะครับอาลิฟขีดยาวนะขีดยาวนะที่วงไว้ก็คือตัวอาลิฟนะครับ สีดำก็คือเห็นไหมครับขีดยาวๆนั่นคืออาลิฟนะอาลิฟอ่านว่าอาลิฟนะครับขีดยาวนะอย่าลืมย้ำแล้วย้ำอีกตัวอาลิฟขีดยาวๆนะอาลิฟสามารถติดกับตัวอื่นได้นะครับตัวอาลิฟแต่ ตัวอื่นจะมาติดหลังมันไม่ได้มันจะต้องติดหลังเพื่อนเท่านั้นเองต่อไปวงที่สองก็คือตัวบะสังเกตตัวบะมีจุดด้านล่างหนึ่งจุดนะครับการเรียกของมันคือบะและอาลิฟบะ นะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะเห็นว่าตัวบะตัวไหนล่ะตัวบะคือตัวที่มีจุดเดียวด้านล่างและไม่มีหัวนะครับไม่มีหัวมีจุดเดียวด้านล่างนะครับในสีดำๆตัวด้านล่างสองบรรทัดที่เราเห็นสังเกตเอาเองนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวบะจุดเดียวหาจุดเดียวให้เจอนั่นคือตัวบะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมันจะเป็นจุดเดียวไม่มีหัวนะครับ ต่อไปมาดูตัวที่สามของมันในวันนี้มุฟอามุฟรอดัตก็คือตัวตะ เขียนเหมือนกันเลยครับกับตัวบะแต่จุดของมันจะอยู่ต่างจากตัวบะจุดอยู่ด้านบนตัวตะสองลูกนะครับจุดสองลูกอยู่ด้านบนนั่นคือตัวตะ ด้านล่างที่เห็นสีดำๆลองสังเกตดูนะครับว่าตัวไหนมีจุดสองลูกบ้างตัวนั้นคือตัวตะหมดเลยนะครับลองสังเกตดูตัวไหนต่อไปตัวซะตัวซะสามจุดไม่เหมือนกันนะครับเขียนเหมือนกันแต่ว่าต่างในส่วนของจุดถ้าหากว่าสามจุดเราเรียกว่าตัวซะไม่มีหัวเขียนแบนๆอย่างนี้เลยนะครับตัวซะ ลองสังเกตใน บรรทัดด้านล่างสองบรรทัดที่เป็นสีดำตัวไหนตัวซะบ้างครับ นะตัวซะมีสามจุดสังเกตเองนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวซะสามจุดตัวซะ นะสามจุดนะครับด้านบนต่อไปมาดูนะตัวตะนะครับตัวตะไหนบ้างที่บอกเมื่อกี้ตัวตะเฉลยให้แล้วนะครับตัวตะสองจุดด้านล่างมีกี่ตัวด้านล่างมีสามตัวนะครับที่เป็นตัวตะมีสองจุดสองจุดสองจุดและก็ด้านบนสีฟ้าก็สองจุดนั่นคือตัวตะต่อไปตัวซะมีอยู่นะครับด้านบนตัวนึงแล้วนะตัวซะแล้วด้านล่างก็คือสามจุด สามจุด สามจุดตัวที่เป็นตัวซะก็จะเป็นสามจุดสังเกตดูดีๆนะครับต่อไปมาดูอีกตัวหนึ่งคือตัวบะ อ่าตัวบะจุดด้านล่างนะครับจะเลยให้แล้วว่าตัวบะมีสามจุดมีสามตัวอ่ามีสามตัวก็คือสามจุดด้านล่างไม่ใช่นะอ่านะครับดูดีๆว่าจุดเดียวนะครับในตัวบะและอยู่ด้านล่างต่อไปตัวสุดท้ายคือตัวอาลิฟตัวอาลิฟขีดเดียวด้านล่างหนึ่งตัวเท่านั้นเองสังเกตตัวอาลิฟบอกแล้วว่าตัวอาลิฟเนี่ยสามารถติดกับตัวอื่นได้แต่ตัวอื่นไม่สามารถมาติดกับตัวอาลิฟได้นะครับ